กลับไปที่ Blippi Station ได้เวลาลุกขึ้นตาโกนเราจะไปเรียนรู้เล่นได้ Blippi
ว้าวคุณผึ้งดูท่าทางจะกำลังยุ่งนั่นก็เหมือนกัน นั่นก็ด้วยทุกตัวยุ่งกันหมดเลยเอ๊ะยกเว้นตัวนั้น ผึ้งพวกนั้นกำลังวุ่นกับการทำน้ำผึ้ง ฉันสงสัยจังว่าผึ้งทำน้ำผึ้งได้ยังไง ใช่เข้าไปในรังผึ้งกันเถอะ ฉันต้องมีปีกแล้วก็แขนขุด
ยืนยัน ปีก แขนขุด
เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ตอนนี้เราต้องทำตัวเหมือนผึ้งและเล็กเหมือนผึ้งด้วย ย่อส่วนแล้วนะ ใช่เลยแท็บผึ้งแหย่ลิ้นเข้าไปในดอกไม้สวัสดีครับผมชื่อบลิปปี้นี่คือแท็บผมสงสัยว่าคุณทำน้ำผึ้งได้ยังไงครับ
สวัสดีบลิปปี้ ฉันชื่อบีจอน ที่นี่คือแหล่งของน้ำผึ้งเลยล่ะ <laughs> อ้อ ฉันใช้ลิ้นของฉันดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ชาวผึ้งเริ่มต้นการทำน้ำผึ้งแบบนี้ เอาละได้เวลาบินไปที่รังผึ้งกัน ตามฉันมาเลย คงรู้นะว่ามีผึ้งทำงานอยู่มากมาย โรงงานน้ำผึ้งดีๆนี่เอง
คุณบีจอนทุกตัวกำลังเคี้ยวน้ำหวานกันอยู่เหรอครับ
ใช่จ้ะ เคี้ยวให้ทั่วทำแบบนี้ทุกตัว น้ำผึ้งนั้นจะต้องเหนียว พวกเราก็เลยต้องเคี้ยว <laughs> ฉันพูดคล้องจองอีกแล้ว
<laughs> แล้วเมื่อคุณเคี้ยวแล้วก็จะได้น้ำผึ้งงั้นเหรอครับ
เปล่าจ้ะยังมีอีกขั้นตอน เมื่อเคี้ยวแล้ว ก็กลืนลงท้อง เมื่อน้ำหวานอยู่ในท้องก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งแล้วเราก็เอาไปใส่ในรวงผึ้ง
รวงผึ้งเหรอครับ
ใช่จ้ะเราเก็บน้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้ง
ฉันอยากลองชิมน้ำผึ้งสักหน่อย ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
แย่เลย การกระพือปีกจะช่วยให้น้ำผึ้งเหนียวแม้ว่ามันดูตลกทีเดียว <laughs> คล้องจองอีกแล้ว
ว้าว ใช่แล้วแท็บฉันได้คำตอบสำหรับคำถามของฉันแล้วพวกผึ้งทำน้ำผึ้งได้ยังไงผึ้งจะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เคี้ยวเก็บเอาไว้ในท้องจากนั้นใส่น้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้งแล้วกระพือปีกใส่น้ำผึ้ง อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ ลาก่อนครับคุณบีจอนผมพึ่งคุณได้จริงๆครับ
<laughs> บายบาย
เยี่ยมเลย